สวัสดีค่ะ ที่นี่ห้องสมุดประชาชนอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ ขอบอกว่าที่นี่ได้ความรู้สึก ทรี in วัน ราวกับว่านั่งอยู่ร้านกาแฟ อยู่ร้านหนังสือในห้างใหญ่ๆ อยู่ท่ามกลางบรรยากาศชิลๆ ไม่ได้มโนนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ว้าว เดินเข้ามาด้านหน้า เจอเลยค่ะ จุดเช็คอิน ฟินอ่าน สำหรับคนชอบถ่ายรูป จัดเลยค่ะ ด้านในอลังมากค่ะ ตรงนี้มีจุดถ่ายรูปกับทุ่งทานตะวันด้วยค่ะ มีทุ่งมาให้ถ่าย ลุยเลยค่ะ มุมสินค้าชวนช็อป มีสินค้าชุมชนมาให้ช็อป คุณภาพพรีเมียม ช็อปที่นี่ไม่มีชาร์จ แบรนด์กศน งานแฮนด์เมดทุกชิ้น มีสินค้าตัวอย่างโชว์ เปิดพรีออเดอร์ สนใจเข้าไปดูรายละเอียดต่อได้ที่ เพจ โอ โอ ซี ซี กศน Market ค่ะ ด้านนี้ไฮไลท์เลย เด่นมากค่ะ รูปสมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้า กับหนังสือเยอะมากค่ะ มุมไอดอลนักอ่าน เพราะพระองค์ท่านทรงเป็นแรงบันดาลใจในการอ่านหนังสือ สุดยอดค่ะ โซฟาเขียวตรงนี้นั่งอ่านได้ตามใจชอบ ด้านหลังเป็นมุมดราม่าบุ๊ก โซนนี้นิยายเพียบค่ะ ใครคอนิยายกดไลค์รัวๆเลยค่ะ อีกด้านหนึ่ง มุมกาแฟแชร์ความรู้ จิบกาแฟห้อยขาอ่านผ่าน ไวไฟ อ่านหนังสืออีบุ๊กก็ได้ ยุคนี้ใครคอโซเชียลให้ไวค่ะ สวัสดีค่ะ คนนี้ครูยุ้ยบรรณารักษ์ใจดี คอยดูแลให้บริการค่ะ มาด้านนี้เป็นนิทรรศการก้าวตามรอยพระบาท ศาสตร์พระราชา มีหนังสือที่เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้า หนังสือของพ่อเยอะสุดๆเลยค่ะ ที่นั่งด้านในจัดเป็นมุมหนังสือว้าว อันนี้เป็นหนังสือตัวท็อปของห้องสมุดเลย ขึ้นเชลฟ์ให้เลือกอ่านค่ะ ด้านหลังเป็นหนังสืออีกมากมาย สุดบรรยาย เข้าไปเลือกเล่มที่ถูกใจได้อีกเป็นกุลุตเลยค่ะ ยัง ยังไม่หมดค่ะ ด้านนี้มี Children Library ห้องสมุดเด็ก แยกโซนเฉพาะเด็ก นิทาน หนังสือ สื่อส่งเสริมพัฒนาการ อื้อเลยค่ะ ถูกใจเด็กๆ ถ้าอยากให้เด็กติดหนังสือแทนติดเกม ต้องมาที่นี่ค่ะ ตรงนี้รวบรวมหนังสือที่เข้ามาล็อตใหม่ แยกส่วนไม่ปะปนกับหนังสือด้านใน อ่านล็อตใหม่ มาเลือกตรงนี้ค่ะ จะนั่งอ่านหรือชอบเอนหลังนั่งอ่าน ก็เอาที่สบายใจกันไปเลยค่ะ
Wow!
วิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้คนตกงาน มาที่นี่ยังได้อาชีพติดตัว มุมฝึกอาชีพเป็นความรู้ที่น่าสนใจอีกมุมหนึ่ง อาจพบช่องทางในการสร้างงาน สร้างอาชีพ หากสนใจมุมนี้ ลงทะเบียนเรียนรู้อาชีพ มีวัสดุฝึกให้พร้อมค่ะ สำหรับคนที่เป็นนักกิจกรรม ที่นี่มีกิจกรรมสร้างสรรค์สังคม เช่น กิจกรรมแบกเป้ปันอ่าน ส่งผ่านหนังสือดี สู่ชุมชน กิจกรรม Share Your Best Book ปันหนังสือเล่มโปรด กิจกรรม สมุดเหลือขอเพื่อน้อง หรือใครชอบทำกิจกรรมเพลินๆ ก็มีเมนูกิจกรรมให้เลือกทำหลายอย่างวนไป ติดตามในเพจห้องสมุดเลยค่ะ ห้องสมุดประชาชน อำเภอแก่งคอย เรียกได้ว่าเป็นคลังความรู้ครบครัน ที่นี่เป็นพื้นที่การเรียนรู้สำหรับคนทุกเพศทุกวัย Co-learning Space และยิ่งไปกว่านั้นยังเป็น Co-working Space พื้นที่นัดพบแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของคนทำงาน มีพื้นที่นั่งคุย แบ่งปันความรู้ ค้นคว้าข้อมูล จบที่นี่เลยค่ะ มาที่นี่ได้ประโยชน์มากๆ อาทิตย์หนึ่งเขาเปิดให้บริการ หก วัน เว้นวันเสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ในเวลาราชการ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ แนะนำว่าควรแอดไลน์เป็นเพื่อนนักอ่าน เพิ่มเพื่อนแฟนเพจ Facebook และสมัครเป็นสมาชิกห้องสมุด ถ้าอยากอ่านออนไลน์ นั่งรอที่บ้าน มีเชลฟ์หนังสืออีบุ๊กบริการเสิร์ฟถึงบ้าน หรือจะ walk in มาอ่านในห้องสมุดก็ได้ค่ะ รออะไรคะ พิกัดห้องสมุดประชาชน อำเภอแก่งคอย อยู่ข้างที่ว่าการอำเภอแก่งคอย หาไม่ยากเลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ